เดี๋ยวไปรับมาพี่ลูกเกด ไปไปกับตา เดี๋ยวไปรับมาพี่ลูกเกด พี่ลูกเกด
เริ่มทยอยมาบริเวณนะครับหน้าห้องประชุมเคาน์เตอร์สำรองแล้วนะครับ สำหรับนั้นให้ ค่อยๆขยับนะครับมา ติดต่อได้ที่คุณด้านล่างนะครับ ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขออภัยผู้ปกครองครับ
อืมครูพี่เกดกำลังมา คุณครูบอกพี่ลูกเกดแล้วลูก
เพราะทาง
ขอบคุณครับ
ห้องประชุมนะครับเพราะฉะนั้นป สี่ ให้เดินบริเวณนะครับ
นี่ไงพี่ลูกเกด โอ้ ครูมาส่งไหมลูก
ส่วนนักเรียนชั้นป ห้า ปหก
ครูได้บอกนะ
ถ้าผู้ปกครองมารับแล้ว
ครูได้บอก ครูหยกบอก
ค่อยๆทยอยที่มารับชั้นป ห้า ปหกนะครับน้องๆกำลังจะลงมา
ตัว อ่ะไป เออไม่เป็นไรค่ะเราเป็นพี่เราต้องเสียสละให้น้อง
อ่าปสี่สำหรับผู้ปกครองที่มารับลูก
ไป ไปเดินตามพี่เกดพ่อรถใหญ่มา
หน้าจอที่หน้าห้องเคาน์เตอร์สำรอง
ไปเลยครับครู มามา ไปกับพี่ลูกเกด
ปิดเทอมไม่ทำครับ